นี่อีกหลังหนึ่งครับหลังนี้ครับหลังนี้ สามหมื่นแปดพันบาทระเบียงด้านเดียว นะด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง ถ้าระเบียงสองข้างนี่ก็จะขายอยู่ที่สี่หมื่นห้านะ แต่ถ้าเป็นระเบียงด้านเดียวแบบนี้นะครับ ก็ขายอยู่ที่เนี่ยเราขึ้นเลย สามหมื่นแปดพันนะครับส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล ก็กันปลวกกันมอดกันทุกอย่างไม่ต้องกลัวร้านนี้ กัน มอดปลวกก็ฉีดน้ำยาอย่างดีเลย นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดู นี่ตรงหน้าห้องครับ หน้าห้องฮะหน้าห้องหลังคามุงจากนี่มีมานั่งอยู่ด้วยข้างหน้าด้านข้าง นี่ฮะร้านโต้งไผ่สีทอง ฝีมือดีฝีมือดี นะครับนี่ ห้องนอนนะฮะห้องนอนนี่ผมให้ดูประตู นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในอาจจะมืดนิดมืดนิดหน่อยเพราะว่าหกโมงห้าโมงครึ่งแล้ว พื้นปูไม้กระดานนะสองเมตรสามนะฮะห้องนะ โอเคครับยุงลำแพงอ้าวมืดนิดหน่อยเดี๋ยวลูกค้าว่าผมออกไปข้างนอกเอาไปเยี่ยมชมภายนอก นี่ฮะเดี๋ยวเราไปดู ฝั่งนี้ นี่ โอเคนะครับหลังใหญ่หลังสวย หาตัวจับยากฝีมือการทำ โต้งไผ่สีทอง นี่ฮะหลังคาล็อกอย่างดีเลยด้วยตะไม้ไผ่สาน นี่อย่าลืมดูแล้วกดไลค์กดแชร์ อืมนี่ฮะ สามหมื่นแปดพันหลังนี้มีระเบียงยื่นไปเมตรหกสิบห้องนอนสองเมตรสามสิบฝั่งด้านหน้าก็เหมือนกันเมตรหกสิบ นะฮะ มีหลายหลังนี่ฮะอย่างหลังนี้ก็ หลังใหญ่ระเบียงยื่นซ้ายขวาหลังนี้ยังไม่เสร็จนะฮะให้ดูเป็นน้ำจิ้มได้ จะมีระเบียงยื่นมาฝั่งนี้อีก เมตรหกสิบฝั่งนู้นเมตรหกสิบ ก็ตรงนี้สี่หมื่นห้านะหลังนี้นะ โอเคครับหลังที่ถ่ายไปเมื่อกี้ก็หลังนี้ฮะ สามหมื่นแปด สามหมื่นแปดพันห้องน้ำแปดพันนะถ้าสั่งเพิ่มห้องน้ำ โอเคครับผมจบคลิปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ